มาเดี๋ยวเราจะมารีวิว skin Hunter x Hunter ของ Mobile Legends คลิปนี้เริ่มจากกอน โอ้โหกอน มันต้องร้องยังไงนะ อีกคือกอน อ๋อไม่ใช่เหรอ โอ้ยกอน โอ้โห
俺はゴン、ゴンフリークス。
Hunter x Hunter เนี่ยและนี่ก็คือกอนนะครับ ดูโมเดลดูโมเดล โอ้โหอย่างเท่กอนเนี่ยบอกเลยว่า กอนก็คือกอนอะนะ ในการออกแบบมานะไม่ใช่จ้าทิงจานะเออไม่มีนะครับเกมนี้รายละเอียดดีมาก โหแล้วดู skin สุ่มอะไรอะ action แบบสุ่มพิเศษก็ลองไปเล่นดูแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเราไปดู skill ของกอนหน่อยที่ เนี่ยเป็นฮีโร่เป็นฮีโร่เดียรอสนะครับ ไป skill skill ไม่ skin skill อ่านี่คือ skill ติดตัวหรือเปล่าโอ้โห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 อะไรวะมันตีอะไรวะคันเบ็ดโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า นี่เฮ้ย skill หนึ่ง skill หนึ่ง skill หนึ่งคือฝ่ามืออะไรวะ ฝ่ามือยูไล นี่ฝ่ามือเอ้ยเท่ว่ะ เอ้ยนี่แหละที่ผมอยากได้ ดูดูดูปึ๊บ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 อ่าอันนี้ skin skin ulti โอ้โหชาร์จแล้วก็เป็นหมัดนะต่อย หมัดหมัดหมัดใหญ่มากดู มัด ulti เดียรอสปั๊มโอ้โหเฮ้ยสะใจว่ะ อ่ะแล้ว skill นี้ skill นี้สไลด์สไลด์วะสไลด์ skill สไลด์ก่อนดิเออเราไป ulti กันอ๋อสไลด์ก็เป็นไฟเฉยๆ นะส่วน passive ก็ เนี่ยมีไฟติดมือ เนี่ยครับอ่ะเดี๋ยวดู ulti อีกครั้งโอ้โหสวยว่ะ โคตรเท่อ่ะและนี่คือกอนโอ้โหเป็นไง สวยไหม โอ้โหดู ขาเมขาเมขาเมขา ไงอยากกูนึกว่ากูนึกว่าดราก้อนบอล เออผิดเรื่อง Hunter x
俺はゴン、
Hunter
ゴンフリークス。
โอ้โห สวยไหมเต็มสิบเต็มสิบน้องๆให้เท่าไหร่ นะครับคอมเมนต์กันมา เนี่ยน้องๆให้กี่คะแนน เต็มสิบ เนี่ยน้องๆน้องๆให้กี่คะแนนก็คอมเมนต์กันมาแล้วนี่ก็แบบภาพนะครับภาพแบบ สาม ดี นะเอาภาพแบบ สอง ดี สาม สอง ดี เออ สาม ดี อ่ะโอเคคอมเมนต์กันมานะครับให้กี่คะแนนเต็มสิบ เจอกันครับ